มาสูงให้พี่น้องที่ฮาลายต้องตะกันในวันที่หกเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบห้าค่ะ เมื่อเขาเข้ามากันลองเงาลาย นาซึก ปางตึกอันเป็นอยู่ดี เมืองกุดมาเล้าหมากลงเสยกปัน จุ่ม TNLA ข่าวหมายสองลองตัง ทานุเขาลูกก้อยอันนั้นก็ตายตกซุ่มตีน้องเขียวนั่น มือว่า ก็เลยเอาแค่พัง เจือนตกซุ่มเสียมาแฮนกูจา อันนั้นก็แฮนซองบาน ในหัวข้อที่หนึ่ง ตรงตับพี่น้องเฮาข่าวอันดัง เสียงกับไปลองเงาลายนาสึกเลปางตึก ปิกสมามินออนไลน์กว่าหลีเมืองไทย อามาได้เป็นในเมืองไทย อามาได้เป็นที่เมืองกุด ซึกมันอ่ำย่อมสุด ย้อนเจนีเขามาปุดที่อยู่อุปเปิงห้องงำ ตีลอยพลาลอยกองมู อันอยู่ภายตกเวียงเมืองกุดนั่น พอมาด้วยดังสวัสดีเมนิวส์เทียงหลายๆข่าวก็ลี เขาก็ลงไว้เลยลองสักสีหลักฐานว่า มาแล้วเจสไฟเดอร์สองลำห้อยหมากลง เยอะๆสิเล่ คาใส่ พอคำมาตัวอองเตียนหมากเตียกนั่น ตีเลยว่ากินพื้นที่กว้างขวางไว้ ก้วยอำเลยผู้ว่าจุหมายพงเขามีลองลู่ตายแหล่หมากเจ็บเจอไหน อิงสันกาไข่สันเมืองกาไข่ควัน ตีนอนคนเมืองมีกะลีมีกะลี การเผาการมันการ เพียนลินไว้อิงสันก็ลองของมัน การมินออนไลน์แต่ได้ปล่อยหมากเจ้าคือให้ตายมุ้ยก็ลองของมินออนไลน์อ่ำเสียงทางการปิ้งสมา สามพี่น้องนั่นกอดข้อกันเสียเป็นภาวะกึดตึก ซึกมัน อ่ำกึดเสตึก กุยกายังขี่เฮือมินเพลเพลเสแลหมากลง โยกตีมึงกุด จุหมายพงเขาก็ออกมาป้องท่า ว่าซึกมันได้มีตลามีพลา อ่ำเอ็ดหลูกวนอามยาอัญญาอิงสันแลแผ่นดินไว้ เฮากึดตึกอยู่ภายเลียวเจียงไหนเด้ สัมยามานเขาหมากลงเสดมาหยก ใจโย อะไรต่างภายก็ต่างว่ากัน กุยกาหน้าสุเรปังตึกอันว่านั้น อ่ำมีตลามีพลา อ่ำมีเจ้าลีมีผีเปียดอ่ำมีเจ้าวันเจ้าเมืองหน้าซึกนั้นมีหมากกองดองเหลียงหมากกองเรียบเขียงในหมากลงหุยใหญ่ แต่เดชาใส่ กานั่นกุย อำนิ่มเศร้าเลยพี่น้องเขาว่า TNLA เขาตีแลฮัดตึกฮัดตาย แลตีแลฮัดต่อสู้ หันหมากลง เหย่ยาวกะหือก็เย่าอย่าบิโก ย้อนทางลาเนี่ยเขาเอาตัวขามตาย เอาตัวขามตึก ลูกหลานคนเมืองยอมมาเฮ็ดซึก ต่อสู้แล ตาได้ไล่กว่าเมืองปลองปีนี้ เมืองเฉียนอีก้อนขอ สังว่าหักตัวกูตายเสียย้อนสู่เอาที่นิพพานเมืองหนังใต้ ย้อนสู่เอาที่เจ้าสังขาเมืองหนังใต้ ย้อนสู่เอาที่พระหลวงสุยใหญ่เมืองหนัง ใต้ถูเนาว่าไหน ปีนอนั่งไหน ตาที่ไล่มา ลุยลอง เมืองลอย ปลองปีนี้เทียนอีก้อนขออันว่านั้น เป็นไร ย้อนสู้ในมันเป็นกัน แต่จะ ตีแรกฮัดตึกตีแรกฮัดตายตายก็คือตายตายเกิดไหมอ่ะ นางยิงมีไว้ห่างละตาเกิดลูกดู เกิดวันพระลาเกิดวันไม้พุ่งตาพุ่งโจคือเขาเกิดออกมา เย่าก็ คือพรสอนการเขาไปตึกไง อยู่หลายๆก็ตายคนไหน เข้าปังตึกก็ตายกุ้ยกันจัน อันหัดหันเล่ กัดงานของลูกคนใจนั่นตีไรตายในปางตึก ใต้เขาเนี่ย เขามาบ้านเอามึง มีปิญญามีตาหู ลองตั้งอุปดังลาของเขาก็ยัง ว่าหลมสร้างแข้งว่าหลอิงซ้ำเจนีเขาก็ปกตื่นกัน ในปางสอนการซึกห้า ในจื่อคือเขาห้า ใต้ออกกันตายใต้อ่อนๆใต้มีเอ็นมีแห้ง ใต้ มีหลายชุมกอบในลอยเขากวนเขาคือเขาหลขึ้นโหลตึกโหลเอามาเลยตื้อดังอีกคนดา กวนลอยเขาเออ เขาก็ปกตื่นกันดีเนี่ย แลเขาปล่อยตึก กุ้ยกะ เยอะอะไรยังหมาย จองเลยอ่องมันห้า หรือไล่ห้า เมืองลอยอันนี้ก้อนขอตีห้า อยู่ดีเจ้าซึกหลงตาหนอลืม หูเบาลง ตีมีน้ำกัดทัดหานมอกาหือแลปิญญาเลียดเซียว คำไล่ลอกอันมองมันเขาเอาคือมินเซมาลุย เจ้าในตาอะไร ปีดาอะไร เฉลยเขาเลยที่ว่าฮัดตายเนี่ยเขาฮัดตาย กุ้ยกาคือมินมาเนี่ยมาตั้งนำเลยทั้งหลาย กูวิ่งอ่ะตีติ๊กโตกันมามันก็ปล่อย ไปหันเฉลยเขา สอยหงลงมา พอคำว่าตัวดีเมืองรอบแข่งรอบแข่งยืดตุกตัวดีเมืองขางขางยืดตุกตัวดีเมืองยางยางยืดตุกตัวดีเมืองไต อ่ำตุกสีปอก ย้อนทางลาย้อนว่าเครื่องไม่เครื่องมือตาใจตื้อใจยืนหรือกลางหาวจืนในจุ่มกำกองและเมืองได้เมื่อเฉลยเขายืดลกสีปอกมันก็ผู้เยาว่ามันมีเครื่องยื้อกลางขึ้นก็ลีกลางวันก็อยากใครกว่าเวียงแล้วก็ง่ายนะอำใจลองกินใส่เลยอยากอีสังเมื่อนังมังดีเมืองกุดในเยาพี่น้องเขาว่าจองมันทำดีเยาคือล่ะมันดีกว่าทั้งมือแล้วมูมันพร้อมนะดีมาตาสิมันเป็นที่ไหนกันหลายหลายก็เลยหันว่าอาคารใจอยู่เอมันมีมันในคุณเวียงเมื่อไรจะได้เขาหุบซิมไหลเรื่องนั้นสีตาคือมินในเช้าสี่จูมองมาไหลหมักลุยหลายหวยตัวหนึ่งดิ้งกวนเมืองก็ได้กูเวียงก็เดียมขึ้นเวียงมีศึกหลายๆมีอดีตป่องสังศึกอันนั้นเป็นจุ่มกำกองจุ่มเมียกองจองมันหูลองปกป้องวานเอิ่งเมืองและเพียนดินที่เต้คือละศึกเปลี่ยนโหเปลี่ยนน้ำการนั่นกุ้ยน่ะอดีตป่องมันเต้เขาหัดหานอยู่สีตากุ้ยกันในด้านการเมืองเจอในในหมอปกป้องห้าเย่าสองนี้เขียอะไรหือเนื้อกลางหาวเนี่ยกวนตำบลำก็ตีวนจึงไหนเอาไว้ปีนอทั้งหลายเข้าไปมุ่งหันกันสังว่าเทียนอีเขาอ่องเปี้ยอ่องมานกว่าไล่เมืองลอยกว่าอันเสียนพยายามปันกติสัจจาว่าเดียวหูไปลิ้นสภาวะเปิ้นเอาดินสิเลยไปเมืองใต้ก็อำปันมือก็จางมือย่อย้อนว่าไล่ลากความขอในเอาไว้สังว่าเทียนอีเขามีน้ำกัดตั้งเขียนสิไล่วันไล่เมืองกว่าพวกไหนเต้เอาหูไปลินสิมกาเรียกลายแบบศาสนาพุทธคำพลาเสดหลู่ไว้ต้าหนอเลื่อนไม้พงต้าพงเกี่ยวเขาเทียงลูกก่อนมีน้ำกัดหมอกกันนะปีนอกทั้งหลายกูก็หันถึงเรื่องนี้เงาลายวันมือไหนอยู่อยู่ลึงอยู่หมากลงชาใส่ผายใครกึดตึกกึดเมืองหงตุเมียนมากวยอาเจ้ายามกึดพอมีดื้อด้างก็ได้เหียมพอต่านปีก็ได้ฮูบเฮ็ดไหนมินอ่องหลายอันว่านั้นมันกว่าอยู่ดีเมืองนอกเมืองหน้ากว่าอยู่ดีแล้วก็ย่อพี่น้องเฮาว่ามันก็จี้จำจี้สั่งเมืองโซวินมือกว่า เอวินอันมาเข้าห่มปังป้อยของเสียวขึ้นถึงได้ ลอยแต่เลียงจือในห้าเนี่ยมือซ้ายมือขวาของมินออนไลน์นั่น ก็เหตุการณ์ในดี กวนหลงปีใหญ่กว่าลีนอกเมืองกว่าผู้ล้มผู้เลี้ยงเอาหน้าเอาตาคุยกันในวันในเมืองหมากยก ป้อคำว่าด้วยข่าวลายข่าวเนี่ยผมจะว่า จุหมายพงเขายามาเอาคือหมินต่อยที่เมืองกุดกันนั่นกุยที่เมืองย่างก็มาเอาคือหมินแสดงมาช้าเหมือนกัน อันนี้พี่น้องข่าวไปเลยครับ เฮาแต่ ย้อนว่าเป็นคนเมือง เจ้าของแผ่นดินก็เจ้าอยู่ เวกาย้อนจุ่มกำกองใต้อ่ำไรลองแล มันจังปอสีมีมา นาตีเกานาตีมานาตีซ่อนนาตีสูนาตีเฮา ย้อนจุ่มกำกองใต้ในเป็นจุ่มแมกกองอันเก่า เมืองหอมเมืองจันเอาจีเอาเสียงอันเสได้ย้อนกินข้าวคนเมืองป่นกว่าวันไหนวันนั้นกุย ย้อนจะได้มันเป็นการเนี่ย เฮาคนเมืองได้ หันว่าการต่อสู้เลยติดต่อกัน ภายก็เอาละ ภายเปีก็มันอยู่ ภายมีหมาออกก็มันกินเมือง ภายใครเฮ็ดขุนจูมานังก็เฮ็ดจูมางอมก็เฮ็ด ภายใครเฮ็ดขุนจูไก่ ขึ้นก้อนก็เฮ็ดอำว่ากัน เมืองได้เลยเด้มันอยู่ดีน้ำกัดกุ้ย ภายมีกล่องภายมีเงินภายเฮียงขึ้นก็ มันเปีภายเปีก็มันอยู่อันวัน แน่นอนปีหน้าทั้งหลายดูใจคอในเว้ย เงาลายหมากลงยก ไผ่ตกเว้งเมืองกุดตีดินลอยพลา มานหมากแค่สองหุยกุ้ยกวยหมอกกันนะเหมือนหนังพี่น้องคาไรหัน เคียบห่างกันนั่นยอก สิ่งที่ได้เขาคำมาด้วยตีน้องเขียว เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าปีดาวเฮาคากูก็จงต้องกันให้ เอฟ ซี ทั้งหลาย เฮสังลา มาแล้วเจ็ตไฟเตอร์นั้นก็มิกซ์เท้าเก่า มินเข้ากว่า สองลำ ถึงสามลำ หมากยบซ้ำตกใส่ในลูกเทียนเลยลูกปลาลุย ตัวปันนางเล่า ห่างหลีไว้ นางหันธนุ อันมาเฮ็ดคาลิเปตายเดียนหมายพงตาพงเกี่ยวเขาซื้อใน ตายคำลูกก็เมียวค่ะหกก็ ตั้งแต่ออกลูกเทียน วันหนุ่ม อันมาอยู่ต้องเขาตายแทงก็ก็โฮมยอดเจ็ดก็ ก้อยเขาแหลนข่าวลังชนุเขาเทียนอีเขาก็ ยอมหับลองในสิ เอา แคบห่างเจือนตายกว่านั่นขึ้นเนื้อกันเนื้อจ้องดูร้อง แค้นซ้อมกูจ้าหวยกุสุดังดี ฮะเลฮอดกว่ามึงคำหมานิปานอันไตย้อนกว่านั้น ปองว่าให้กว่าถึงที่กัดเย็น สีกำตีคานอ จอมหนังฟิงทุ่ง อันอยู่ย้ำพุทธาคำลาเป็นเจ้า คนตายเอา นางหือบริกัดเย็นนั่นเดี๋ยวไล่เฮ็ดตั้งอีโกสุ จึงหือปันเอ ปอมาด้วยธนูก็ ย้อนว่ามันเป็นได้ เวกา นงพาตงลาดความมันอยู่จ้อมัน เมื่อเร็วได้กว่าเฮ็ดคาลิบเสียตายเตียนตาพุงเกี่ยวเขา มันเอาหมากโยบันเขานั่น ถามมาคนเมืองใด เสียลายห้า อันเสียลายก็ดีมี อันลาดว่ากึ่งงามตายอยู่กุ้ย ปะตายเตียนปืน อำหัวคือเจ้าเก่า ปืนเจ้าเก่าเป็นหังติ๊กติ๊กอำก๊อกขึ้นอำตุ้ยปืน ไหนโกวะ กุ้ยกาว่าอยู่ดีรายการเสียนไป เลยจ้ามือยายได้ มองใจยก็คอผมจำ นางหัน ทันนู อันลู่แลตายในลูกเที่ยง ลูกปะลวย ตายกว่า วันอิงสันนั่นกำเหลียวย่อ ปีน้องเขาขาไว้วันมาก็มาเอาหมัก ยก ปล่อยลงมาตีฮือหมินตายคำลูกเที่ยง กวนเขา เมื่อทัดหาน หัดหาน เมียดีปองอีสัง หัดหาน ปืนคนมึงหัดหานปืนด้าพงเกี่ยวหัดหาน ปืนด้าหนอเลื่อนหัดหานปืนเมืองธนูหูนะเฮ็ดปืนสังติ คุยกันเขาก็สำไรตายไปเย้า ลองใน แลเฮ็ดกู้สู่ดังหลีปัน เป็นดีซาลังเป็นดีเยียวยา ที่ว่าอะไร ลองในก็ ย้อนสู้ให้ถึงดีกัดเย็นเมืองขมานิกปะ นาหารทักหลาย หกก่อกำเหลียว ปีนาตาคือเมืองสัน ยาแล้วลองในมาอุเทียงกำหนึ่งละป่นกว่าถึงย่อมจ้าเดี๋ยวเมื่อวันอิงสันวันที่เศร้าเปียย้อนว่า ธนูเขาเทียนเขาก็มาหลักนี่ ต่างนี้คนอาเมียลองมึกมือของ ศึกมัน ในปางตึกในมันมีเผอมึกมือ ลำสีเผอ หัวหมาเป้งกันก้อย มันใจกองเหมือนกัน เมื่อเฉลีธนูเขามีตื้อตั้งเขาก็ลื่นยำมัน มันมีตื้อตั้งมันผู้ข่าวมันก็ที่นองหมักลุย จงเมียนะ สุดที่ว่าเพอปีก็มันอยู่เมืองได้ เพอมีอุ้ยหลีน้ำก็มันปี เจ้านั้นก้อย ปีราจากคือเมืองสันไว้ อันนี้ก็เมื่อมีข่าวก็มาสลานีกันว่า เฮ็ดกุศลดังดีปัญญานา เจินปันเฮียง ซึกธนูก็ ถูกลีใจตก ย้อนเขาเป็นซึกเขาขามตึก สภาวะเมืองคงกลางตึกเตะ ตึกตายซึกในมีอยู่สองเดียวการนั่นกุย อันไหนปอลันวันหนึ่ง พบปีน้องเขาขา ในหัวข้อที่หนึ่ง มานหมากยกเมืองกุดสอง ธนุเจริญเขาเฮ็ดกุศลดังดีบรรณาหารดีเสียงกลางกว่าวันที่สาวแปดนั้น เว้งหนองเขียว ปุ่นดัดนั่นแหละเมืองสุมา